จาก เข่าหรือในสะบ้าเข่าออกมา ให้กดเช่นเดียวกับจุดอื่นหมายถึงให้ได้ตำแหน่งของเส้น จากการวัดแล้วจากการทาบ ใช้นิ้วก้อยทาบตรงตำแหน่งหาตำแหน่งเส้นอิทาแนวแล่นออกจาก บริเวณเข่าโดยให้นิ้วนาง ให้นิ้วนางนะไม่ใช่นิ้วก้อยนิ้วนางทาบอยู่ตรงตำแหน่งของสะบ้ากระดูกสะบ้า กึ่งกลางของขอบกระดูกสะบ้า ข้างนิ้วชี้เป็นตำแหน่งของในการกด นะวิธีการคือให้เช่นเดียวกันคือกดจากตำแหน่ง ได้ตำแหน่งแล้วกด จากผิวหนังไปสู่กล้ามเนื้อ ให้ได้ร่องของกล้ามเนื้อ จากเบาไปสู่หนักแล้วนิ่ง ปรับทิศทางในการแล่น ให้เข้าไปในตำแหน่งของ ในเข่า ถามความรู้สึกของผู้ถูกนวด โดยหลังจากกดไปแล้ว ในการใช้เวลาในการกดประมาณ สิบ คาบลมหายใจหรือสิบห้าคาบลมหายใจหรือที่สิบวินาทีหรือสิบห้าวินาที จากนั้น ถอนนิ้ว กลับสู่ปกติกดเข้าไปใหม่ ในตำแหน่งเดิม จากผิวหนังกล้ามเนื้อ ร่องกล้ามเนื้อ จากเบาไปสู่หนักและนิ่ง ทิศทางให้เข้าไปตำแหน่ง กดลงคือเข้าไปในเข่า จากนั้นก็ เช่นเดียวกันถามความรู้สึกของผู้ถูกกด หลังจากกดที่ ระยะเวลาสิบคาบลมหายใจหรือสิบห้าคาบลมหายใจแล้ว ถอนนิ้วกลับมา กดเข้าไปใหม่ ในตำแหน่งเดิม ทิศทางยังคงเข้าไปที่ในเข่า สิบคาบ หรือถึงสิบห้าคาบลมหายใจ จากนั้นถอนนิ้วกลับให้ใช้ตำแหน่งเดิม ในการพิสูจน์แนวแล่นของเส้นอิทานั้น เราใช้ตำแหน่งเดิมแต่ให้ปรับทิศทาง นะฮะปรับทิศทางกลับไปที่ขึ้น ไปสู่ ต้นขา นะฮะสู่ต้นขา แนวแล่นของเส้นอิทาจะกลับเข้าไปที่ต้นขาด้านใน หรือเรียกว่าพับในนะฮะจากต้นขาด้านนอกจะวิ่งวกเข้าไปต้นขาด้านใน ตรงนี้ต้องกดเช่นเดียวกันกับตำแหน่ง เดิมแต่ให้ปรับทิศทางในการกดแล่นขึ้น จากนั้นก็คือถามความรู้สึกกดไปที่สิบห้า ระหว่างสิบถึงสิบห้าคาบลมหายใจถามความรู้สึกของผู้ถูกกด ยกนิ้วขึ้น กดไปที่ตำแหน่งเดิม ได้ตำแหน่งของผิวหนังกล้ามเนื้อ ร่องกล้ามเนื้อ กดด้วยน้ำหนักเบาไปสู่หนักนิ่ง กดไปที่ระยะเวลาสิบคาบถึงสิบห้าคาบลมหายใจหรือสิบวิ หรือสิบห้าวินาที ถามความรู้สึกของผู้ถูกกด โดยขณะนี้เรากำลังปรับ นิ้วให้เกิดกระแสหรือแนวแล่นของเส้นอิทา ที่ต้นขา ถามความรู้สึกของผู้ถูกกดนวด กดใหม่ครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามเช่นเดียวกัน ให้ได้ตำแหน่งของเส้นอิทาที่เข่าด้านนอก ได้ตำแหน่งของผิวหนังกล้ามเนื้อร่องกล้ามเนื้อ เบาไปหนักและนิ่ง ปรับทิศทาง ขึ้นไปสู่ บริเวณต้นขา ถามความรู้สึกของผู้ถูกกดนวดหลังจากกดนิ่งแล้วประมาณสิบ คาบลมหายใจถึงสิบห้าคาบลมหายใจ ตำแหน่งต่อไปของเส้นอิทา อยู่ที่ชิด กระดูกส่วนลื่นยื่นแหลมของกระดูกสันหลังส่วนยื่นแหลมทั้งหมด แต่เราฟิกหรือเจาะจงเราเจาะจงตำแหน่งของเส้นอิทาที่ส่วนยื่นแหลมของกระดูกสันหลังส่วนเอว กดไปที่ตำแหน่งส่วนยื่นแหลมของอิทาที่ติด แนวของอิทาแล่น ชิดกระดูกส่วนสันหลังส่วนยื่นแหลม ให้ตำแหน่งของอิทาตรงนี้ บนผิวหนังกล้ามเนื้อ ได้ร่องของกล้ามเนื้อเบาไปสู่หนัก แล้วก็นิ่ง ให้ทิศทางกดลงข้างล่าง เมื่อกดไปที่เวลาสิบคาบถึงสิบห้าคาบลมหายใจ ถามความรู้สึกของผู้ถูกกด จากนั้นถอนนิ้ว กดซ้ำใหม่เป็นครั้งที่สอง เช่นเดียวกัน ให้ตำแหน่งได้ตำแหน่งที่ ข้างส่วนยื่นแหลมของ กระดูกสันหลัง กดไปที่ผิวหนังกล้ามเนื้อ ร่องกล้ามเนื้อ น้ำหนักในการกดเบาไปสู่หนักและนิ่งทิศทางให้ลงไปสู่ ข้างล่างของขา เมื่อได้นิ่งที่สิบถึงสิบห้าคาบลมหายใจ ถามความรู้สึกของผู้ถูกกด ยกนิ้วขึ้นกดซ้ำไปตำแหน่งเดิม เช่นเดียวกับสองครั้งที่ผ่านมาคือกดให้ได้ผิวหนังกล้ามเนื้อ ร่องกล้ามเนื้อ จากตำแหน่งเบาไปสู่หนักและก็นิ่ง ระยะเวลากด อยู่ที่สิบถึงสิบห้าคาบของลมหายใจหรือสิบ ถึงสิบห้าวินาที ทิศทางปรับลงไปสู่ข้างล่าง ถามความรู้สึกของผู้ถูก กด จากนั้น เราใช้ตำแหน่งเดิม เราใช้ตำแหน่งเดิมของเส้นอิทาที่แนบชิดกระดูกสันหลังด้านซ้ายชิดส่วนยื่นแหลมโดยให้ ตำแหน่งเดิมแต่กดนวด ให้ทิศทางกลับขึ้นไปสู่ ข้างบน ข้างบน ตำแหน่งเดิมแต่ว่าเช่นเดียวกันให้ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นนิ้วชี้เพื่อให้ชี้ว่าแนวแล่นของเส้นอิทาเราใช้ตำแหน่งเดิมแต่ปรับทิศทางให้เกิด แนวแล่นขึ้นข้างบน จากนั้นก็เช่นเดียวกันให้กดไปที่ผิวหนัง กล้ามเนื้อร่องกล้ามเนื้อเบา ไปสู่หนัก แล้วก็นิ่ง ปรับทิศทางให้มีแนวแล่นของเส้น อิทาตามความ ตามแรงหรือตามความรู้สึกว่าเราจะต้องกด ให้มีแนวแล่นไป กดใหม่ซ้ำครั้งที่สองในตำแหน่งเดิม เช่นเดียวกัน ปรับ ทิศทางให้ขึ้นสู่บนโดยใช้ น้ำหนักเบาไปสู่หนักและนิ่ง เช่นเดียวกับจุดตำแหน่งต่างๆที่ผ่านมา กดครั้งที่สาม เช่นเดียวกันให้ได้ตำแหน่งของผิวหนังกล้ามเนื้อ ร่องของกล้ามเนื้อ จากเบาไปสู่หนักและก็นิ่ง อยู่ที่ระยะเวลา สิบถึงสิบห้าคาบลมหายใจหรือสิบวินาทีถึงสิบห้าวินาที ปรับทิศทางให้แล่นไปสู่ ด้านบนของแนวแล่นของเส้นอิทา ชิดที่อยู่ชิดส่วนยื่นแหลมของกระดูกสันหลัง จากนั้นตำแหน่งต่อไปประมาณหนึ่งคืบ หนึ่งคืบ ฮะ ตรงนี้เป็นส่วนยื่นแหลมที่ อยู่ แนวแล่นของอิทาอยู่ส่วนของแนวแล่นที่ชิด กระดูกสันหลังส่วนยื่นแหลมที่ช่วงอก เช่นเดียวกันเรากด ให้ได้หาตำแหน่ง ของ เส้นอิทาที่ ส่วนยื่นแหลม ชิดส่วนยื่นแหลมของกระดูกสันหลัง ให้ นิ้วจดลงไปที่ผิวหนังกล้ามเนื้อ ขยับ เขี่ยให้ได้ร่องของกล้ามเนื้อ จากเบาไปสู่หนัก แล้วก็นิ่ง ทิศทางให้ลงไปสู่ ด้านล่าง ไปสู่ที่ช่วงของเอว กดไปที่ ระยะเวลา สิบ คาบถึงสิบห้าคาบลมหายใจหรือ สิบถึงสิบห้าวินาที ถอน ก่อนถอนนิ้วออกตอนนิ่ง ให้ถามความรู้สึกของผู้ถูกกดนวด กดซ้ำ ในตำแหน่งเดิม เช่นเดียวกับที่ปฏิบัติมาคือให้ได้ตำแหน่งของผิวหนัง กล้ามเนื้อ ขยับให้ได้ร่องของกล้ามเนื้อ เบาไปสู่หนัก และก็นิ่ง กดค้างไว้ ที่ระยะเวลา สิบวิ ถึงสิบห้าวิ หรือสิบคาบ ถึงสิบห้าคาบของลมหายใจเข้าออก ถามความรู้สึกของผู้ถูก กดนวด กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สาม ให้ตำแหน่งของ เส้นอิทา ที่ข้างกระดูกสันหลังส่วนยื่นแหลม ชิดส่วนยื่นแหลมนะครับ กดด้วยน้ำหนักเบาไปสู่หนักแล้วก็นิ่ง เมื่อนิ่งที่ระยะเวลา สิบ ถึง สิบห้า คาบลมหายใจหรือ สิบ ถึง สิบห้า วินาที จากนั้นถามความรู้สึก ของผู้ถูกกดนวด อิทาตามหลักของทฤษฎีบอกว่าแล่น ตลอด กระดูกสันหลัง ขึ้นมา เราจะขึ้นมาตำแหน่งของอิทาที่ ต้นคอ อิทาจะแล่น ตลอดขึ้นมา ในส่วนยื่นแหลมของ กระดูกสันหลัง ตำแหน่งที่เราจะกดนั้นอยู่ที่ระหว่าง กระดูกคอ ชิ้นที่เจ็ดกับกระดูกอกชิ้นที่หนึ่ง ให้กดแนวแล่นของอิทาที่เรียกว่าเกลียวคอ ข้างเกลียวคอ ขึ้น เช่นเดียวกันให้ น้ำหนักไปสู่ เบา หนักและก็นิ่ง โดยที่กด เหมือนกับตำแหน่งอื่นให้ได้ตำแหน่งของ อิทาที่ ต้นคอหรือเกลียวคอ ผิวหนังกล้ามเนื้อ ร่องกล้ามเนื้อ สิบถึงสิบห้าคาบ ลมหายใจหรือสิบวินาทีถึงสิบห้าวินาที ทิศทางให้ปรับ ให้น้ำหนักหรือทิศทางปรับขึ้นตลอด ไปกระดูกคอ ทั้งหมด กดครั้งที่สอง ให้ได้ตำแหน่งของผิวหนัง กล้ามเนื้อ ร่องของกล้ามเนื้อ เบาไปสู่หนัก แล้วก็นิ่ง ปรับทิศทางในการกด ให้ขึ้นไปอยู่ ที่ต้นคอหรือเกลียวคอทั้งหมด ชิดกระดูกคอทั้งหมด ชิดกระดูกคอในที่นี้หมายถึงส่วนยื่นแหลมของกระดูกคอ